นี่คือสภาพหลังจากผ่านมา1คืนนะครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจ แอน เกาะ มุดเข้าไปที่ หินที่ฝั่งที่เราต้องการจะให้เขาซุกเข้าไปนะครับ ก็คือผม วางแผนให้ไอแอนพรมตัวเนี้ย เขาซุกเข้าไปที่ หินตัวนี้มันเป็นหินใหญ่นะครับ ตอนแรกเขาจะซุกเข้าตัวนี้มันเป็นหินเล็กๆที่ผมเอาไว้วางค้ำไอ้ตัวนี้อีกทีนึง ถ้าเขาวางซุกเข้าไปเนี่ยผมกลัวจะไม่แข็งแรงนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไอ้นี่มาปวดอีกแล้ว อ๋ออย่าบังเด เนี่ยไอ้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับก็อยากจะให้เขายึดกับหินต่อฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือ ตอนแรกจะเอาเข้าช่องนี้แต่ผมว่ามันเบียดไปนะครับ คือผมถามคนขายมาแล้วเขาบอกว่าแอนทรายกับแอนพรมอยู่ด้วยกันได้แต่ ก็ถ้าจะให้ดีผมว่าปะการังอะครับแม้ว่าเขาจะโดนกันได้แต่ก็อย่าขี่กันอย่าทับกันเลยนะครับให้เขาได้ บานได้แผ่ ตามใจเขานะครับ ก็ กังวลไอ เห็ดส้มตัวนี้อาจจะโดนแอนทราย ประทุษร้ายได้แต่เดี๋ยวก็ดูต่อไปครับเพราะว่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อย ก็หลังจากนี้ก็คือจะต้อง คงจะต้องได้มีการต้อน ไอ การ์ตูน ลายป้อง นะครับ คงได้มีการต้อนการ์ตูนลายป้อง ให้เขาไปรู้จักกับแอนพรมแต่จริงๆเขาเห็นแล้วแหละแล้วเขาไปนอนซุกด้วยแล้ว หลังจากนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยอมไปอยู่กับแอนพรมให้เราหรือเปล่า ไอตัวนี้ก็เลยโดน แย่งบ้านออกมาเลย ไอการ์ตูนส้มก็ ไปแอบหลบอยู่ที่ ขาหมูข้างบนแต่ผมว่าขาหมูข้างบนก็บ้านใหญ่ดีนะผมว่าเขาเลือกตรงนี้ก็โอเคดีอ่ะผมว่าก็ดูน่ารักดีเนี่ยเขาก็เล่นกันได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ได้มีการมา ลองใช้บริการดูไอ้บูแทงนี่รู้สึกว่าจะกวนมากเลยนะช่วงนี้ อ่ะ มาลองใช้บริการดูแล้วนะฮะ อันนี้ยังไม่ทันได้ต้อนมานะครับ มาลองใช้บริการแล้ว ก็ มีแนวโน้ม ดีครับที่เขาจะย้ายบ้านไว้ตรงนี้ อาจจะต้องรออีกสัก 2-3 วันหรือยังไง ก็ขอให้เขาย้ายมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้สงบศึกสักทีนึง อ่ะ ก็ยังห่วงบ้านเดิมอยู่ ดูมัน เนี่ยห่วงบ้านเดิมคือกำลังทดลองใช้บริการทั้งสองแบบนะครับ คือทั้งแอนนมและแอนพรมดูว่าอันไหนมันดีกว่ากัน ประมาณนั้น อีก2วันผ่านมานะครับ ก็น่าจะเป็นที่แน่ใจแล้วว่า เจ้าลายป้องเลือกบ้านได้แล้วนะครับตามสัญชาตญาณเขาอะครับ ก็ลายป้องเนี่ยเขาก็จะถูกโลกคือเขาจะชอบกับแอนพรมมากกว่าแอนนมนะฮะ ก็ โหนอนเป็นผ้าห่มเชียร์ตอนนี้อากาศกำลังหนาวเลย ตอนนี้ไอ การ์ตูนดำจริงๆกลับบ้านแล้วล่ะครับจะสังเกตได้ว่าเขาเริ่มกลับไปอยู่หลังตู้แล้ว เมื่อก่อนเขาจะมาอยู่หน้าตู้ตรงนี้นะครับ แต่ผมว่า ไอการ์ตูนส้มเริ่มติดใจขาหมูแล้วแหละแต่เขาก็ขึ้นขึ้นลงลงระหว่างแอนนมกับขาหมูอยู่นะครับ ก็ จบ ได้ด้วยดีนะครับก็ด้วยโชคช่วยด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็มีการ แย่งบ้านของปลาการ์ตูนนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์การ์ดไว้ให้ตรงมุมบนขวานะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับก็ยังไงก็ รบกวนนะครับกดติดตามกด Subscribe กด แชร์กดไลค์กันด้วยนะครับผม ครั้งนี้ก็ไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ โอเคนะได้บ้านใหม่แล้วสบายใจ